ภาษาลูมันคือภาษาอะไรฮะ
อ่า
คือแรกเริ่มเดิมทีเป็นภาษาเจเลยใดๆในกแบบกองถ่าย
คนในกองก็ชอบจะพูดอย่างนี้
ใช่แล้วหนูคับแค้นใจตรงที่ว่าคอสตูมอ่ะพูดภาษาลูต่อหน้าหนูกับพี่นุ่น แล้วหนูกับพี่นุ่นก็สงสัยว่า มันนินทา
อ๋อ
อ่า
เราไม่ชอบให้ใครนินทา
มันนินทาแน่
อ่า
อ่า
ขอเวลาหน่อย
อ่า
ภาษาอังกฤษเรียนทั้งชีวิตพูดไม่ได้
อ่า
ภาษาลูสองอาทิตย์มาเลยจ้าเข้าใจทุกคำเลยจ้าเข้าใจทุกคำ
เออ
เออมันต้องมีหลักการใช่ไหมกับการที่
ใช้รอเรือแทนพยัญชนะ
เออเดี๋ยวนะ ใช่
อืมคุณได้ไหมคุณได้ไหม
เออ สมมติคำว่าคุย
อ่า
พยัญชนะคือคอควายถูกไหม
อ่า
เออเอารอเรือไปแทนคอควาย
เอารอเรือไปใส่
ครู
ลุย
ลุย
อ๋อคุยลอลิง
ลุย
ลุยอ๋อเอาไปแทนคอควาย
ใช่
อ๋อลุย
ที่เหลือมันเป็นเรื่องสัญชาตญาณล้วนๆเนี่ย
เหรอ
หลอบตูบ
แปลว่าอะไร
ตอบ
หลอยหุย
หลอย ต้องมีหอยอ่ะ
หลอยหุยก็พี่หอยไง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรอเรือจะใช้ซอโซ่แทน
อย่างเช่น
ซักลุกเซือนลูน
คือ
รักไงคำว่ารักไงซักลุกอะ
อ๋อซักลูก
รัก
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 ซักลุก
อืม
เซือนรูนก็คือเรือน
แล้วตอนที่คุณไปเรียนอ่ะ คุณเรียนกับใคร
หนูเรียนกับน้องกระเทยในกองถ่ายจริงๆมันไม่สอนแบบสอนไงเจี๊ยบจับใจความเอาเองว่ามันอาจจะต้องเป็นแบบนี้แล้วเหมือนแบบทุกอย่างมันง่ายมากอะสำหรับหนูอะ
อืม อืม
หนูแบบโตขึ้นมาเพื่อการนี้
อ๋อ
ถ้าเกิดหนูบอกแล้วถ้ามันมีสอบหนูได้เกรดสี่
ทั้งคู่คุณ
เออ
ทั้งคู่
นุ่นด้วย
แล้วยายนุ่นล่ะยายนุ่นพูดคล่องปืนงี้ไหม
กับพี่นุ่นด้วย โอ้โหพอกันเลยพี่หอม
<laughs> แล้วส่วนใหญ่กับคุณนุ่นเมาเรื่องอะไรกันในตอนตอนแชทหรือตอนอะไรส่วนใหญ่
จริงๆนะทุกวันนี้พี่นุ่นส่งส่งรีวให้เนี่ยสมมุติว่ามีคุณยายแก่ตำส้มตำแล้วแบบมีคนเอาเบสบอลปาใส่กระจกโทรศัพท์นึกออกปะแล้วเวลาเราดูแล้วจะมีอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันจะชอบส่งอะไรอย่างเงี้ยให้
ชอบมากพี่ชอบมากอะไรแบบช็อตอย่างเงี้ย
จริงวะ
เนี่ยแล้วทุกครั้งเวลาพี่นุ่นส่งรีวให้ทุกวันเนี้ยเจ๊จะอยู่เงี้ยพอเปิดเสร็จปุ๊บ
เพื่อเพื่อมีมีแหล่
เพื่อ เออเพื่อมันจะแบบแหล่พุ่งมาเพราะมันชอบมาก
อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ
ชอบอะไรอย่างนี้มาก
แต่แต่ไม่เอาผีกับงูหรืออะไรนะคือแค่แบบถ้าเป็นลูกบอลเป็นอะไรกันตลอด
เออ ตลกใช่ไหมแต่บางบางทีเคยดูไอ้ที่มันส่งมาแล้วมันเป็นแบบนั่งพิมพ์อยู่แล้วแห่
เอออะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างนั้น
อะไรนะตกใจ
อันนั้นไม่ชอบนะไม่ชอบเลย
เออ
พี่นุ่นชอบที่สุด
ใจจะขาด
แต่จริงๆอะบางทีเนี่ยอย่างอย่างเพื่อนผู้หญิงอะเป็นแบบนี้แต่เพื่อนผู้ชายเนี่ย
จะเมาไหมเขาไม่เมาผู้ชาย
มันชอบส่งมาแบบนี้แต่เป็นภาพเสร็จแบบกำลังพูดแบบสมมุติว่า
คลิปโป๊เอออ่ะ
เขา พูดพูดพูดแบบวิชาการอยู่แล้วเสียงจบเลย อ๋อเราก็ ผิดไม่ทัน ประชุมกับผู้ใหญ่อะโอ้ยโอ้โห แม่งเลว
เอาดีๆพี่หอยต้องมีกรุ๊ปกรุ๊ปผู้ชาย
มีมีมีกรุ๊ปน้ำเลี้ยง
ใครบ้างใครบ้าง
โอ้โหเอ่ยชื่อได้เหรอ
ไม่ได้เลยเหรอ
ป๋องกระพลแน่นอน
ปองกพลกันชัยโอ๊ตปราโมท
อืมประมาณนั้น
แจ็คแฟนฉันนิกกี้
อือ เออแต่เอ่ยชื่อหัวหน้าแก๊งไม่ได้ซวยเลย
เก็บไว้เหรอ
เก็บไว้
เหยียบไว้ก่อนเนาะ
อืม
อันนี้แหละอันนี้ตั้งชื่อกลุ่มไลน์ว่าอะไรไลน์กลุ่ม
อุ๊ยกรุ๊ปน่ารักอ่ะ สมัยก่อนเลยจำได้
อ๋อ
น่ารัก
ว่ามันเออน่า
น่ารั
อ่ะน่ารัก
รักอ่
ก
อ่ะ
ะมันจะมีแบบคำติดติดแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นแล้วเราก็ไม่เคยแก้ไม่เคยไปเปลี่ยนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อคุณหอมมีกลุ่มไลน์พวกนี้ไหมฮะ
โอ้โหพูดไม่ได้สักกระกลุ่มเลย
เอาเอาชื่อเอาชื่อสักกลุ่มหนึ่งดิแบบที่เป็นกลุ่มลับเลยกลุ่มลับเลย
กลุ่มลับก็ for you
โอ้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เป็นเรื่องสัพเพเหระเมาทั่วไป
อ
เออ
พูดถึง่
า
ข่าวทั่วไปประจำวันอัปเด
อ่า
ต